สิ่งที่ตะ รู้สึก ดีนะแล้วก็รู้สึกแปลกไปกว่าครั้งก่อนๆนะคุณแจ็คคือทุกครั้งเวลาจะตั้งรัฐบาลเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้ยินว่าเขาจะพูดว่าพรรคนี้ มีเสียงเท่านี้ได้โควต้ารัฐมนตรีเท่านี้พรรคนี้ได้โควต้ารัฐมนตรีเท่านี้ คือเขาไม่ได้พูดถึง นโยบายหรือว่าหลักการอะไรของรัฐบาลแต่เขาพูดถึงโควต้าซึ่งเราก็แปลกใจมาตลอดหลายสิบปีว่าทำไมพูดถึงแต่โควต้าแต่เมื่อวานเนี่ยคุณพิธา
อืม
ออกมาแถลงตอนเวลาประมาณ4 ทุ่มเศษๆตอนคะแนนเสียงเริ่มออกมาชัดเจนแล้วว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะเป็นพรรคที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะคุณพิธาพูดแบบนี้ค่ะบอกว่าเวลาที่เราจะร่วมรัฐบาลกันมันไม่ใช่แค่แบ่งกระทรวงหรือดูสสจำนวนเท่าไหร่แต่เราจะทำเป็น MOU ที่เป็นเอกสารเปิดเผยต่อสาธารณชนว่าการร่วมรัฐบาลเราคาดหวังอะไรซึ่งกันและกันบ้าง เวลาทำงานจะได้ไม่สะดุดระหว่างทางแล้วก็ให้ประชาชนสามารถคาดหวังได้ว่าสิ่งที่เคยสัญญาก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งยังเหมือนเดิมทุกประการ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่
อันนี้ดีมากเลยคุณตาเมื่อคืนผมฟังแล้วผมก็อมยิ้มอยู่ว่าเออเนี่ยมันเป็นแนวการทำงานที่มันเป็นการทำงานเชิงระบบแล้ว
ดีมากค่ะ
เราได้เห็นภาพนี้จริงๆก็คือ สมมุติว่าอาจจะต้องรวมกับพรรคเพื่อไทยพรรคนั้นพรรคนี้นะครับคุณก็เอานโยบายที่คุณไปสัญญากับประชาชนไว้แหละ เอามาใส่ในตะกร้าเดียวกันนะครับแล้วก็มานั่งดูกันว่าอันไหนเป็น priority 1 2 3 4 5เราจะทำอะไรก่อนใช้งบประมาณเท่าไหร่ใช้คนเท่าไหร่อ้าวเกี่ยวข้องกับตรงนี้อ้าวใครไปดูแลกระทรวงนั้นกระทรวงนี้มันคือเอางานมาตั้งก่อนแล้วเอากระทรวงมาทีหลังอันนี้ฟังแล้วรู้สึกดูดีนะครับครับก็คงต้องติดตามต่อไป
เมื่อเช้าเลขาธิการพรรคก้าวไกลก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอย่างที่พี่ตาพูดเมื่อกี้เนี่ยครับเขาบอกว่าเขาจะไม่มาคุยกันว่าเอากระทรวงไหนใครได้กระทรวงไหนเขาจะเอางานมาเป็นที่ตั้งก่อนแล้วก็จะคุยเรื่องนี้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อ มาทำ MOU กันแบบนี้ครับพี่ใหญ่พี่ตาครับ
ก็ผมก็ชื่นชมนะครับ คือผมจะเล่าให้ฟังว่าผมมีเพื่อนฝรั่งคนหนึ่งแล้วกันที่เป็น partner ของผมนะครับ ก็เคยทำงานกับคุณทิมพิธาสมัยอดีต ซึ่ง เขาทำงานกันที่ Boston Consulting Group นะครับ ถ้าคนในธุรกิจหลายคนเข้าใจบริษัทนี้ จะมีบริษัทที่ปรึกษาทางธุรกิจที่ชั้นนำโลก 2 บริษัทก็คือ 1 คือ Wood Mackenzie นะครับ 2 คือ Boston Consulting Group แล้วก็เข้าใจว่า BCG เนี่ยคุณทิมพิธาเคยทำงานมาก่อนนะครับ คือเป็นแนวคิดของนี้ครับทุกท่านคือว่าแนวคิดของการทำงาน ในระดับองค์กรใหญ่ๆระดับโลกเนี่ยเขาจะมีการตั้ง KPI มีการตั้ง policy แล้วก็ list policy ซึ่งผมชื่นชมนะผมฟังตั้งแต่คุณสิริกัญญาเคยให้สัมภาษณ์เนี่ย เขาจะเริ่มจากว่าเขาเอาความคิดของทุกคนเนี่ยมารวมกันและหาเป้าหมายก่อนนะครับแทนที่ว่าไม่ใช่แบ่งกระทรวง ก็คือคล้ายๆกับว่าคล้ายๆกับองค์กรบริษัทเนี่ยในขณะเนี้ยเขาBCG กับ McKinsey เนี่ยถนัดอะไรนะครับก็คือเป็นความคิดคล้ายว่าพอเข้าไปเนี่ยดูในผังองค์กรว่าองค์กรจะต้องปรับเปลี่ยนธุรกิจยังไงแล้วก็ตั้งเป้าหมายขึ้นมาระดับ1 2 3 4ก่อนนะครับก็เป็น common goal พอเป็น common goal เสร็จเนี่ยก็จะ cascade ลงไปว่าใครที่เหมาะสมกับงานแล้วก็จะไปทำงานอันนี้ผมชื่นชมนะครับว่ามันเป็นแนวความคิดใหม่ที่จะเปลี่ยนประเทศไทยได้จริงๆนะครับ
คุณปุ๊กำลังพูดทฤษฎี <laughs> ที่เราใช้มาตลอดชีวิตนะไอ้ BCG โมเดลนี่นะ ใช่ไหมแล้วก็ผมคิดว่าผมก็เริ่มเห็นภาพนั้นละ คือจริงๆแล้วถ้าเราบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเราเริ่มต้นที่ความต้องการของประชาชนนะครับแล้วเอาตัวโครงสร้างหลักการ ที่มันดูแล้ว มัน solid นะครับแล้วมัน valid เอาเข้ามาใช้จริงๆนะครับแล้วก็มีความจริงจังต่อการดำเนินนโยบายเนี่ย แค่นั้นเองครับประเทศไทยมันก็ไปได้เรื่อยๆแล้วนะครับแต่ที่แน่นอนที่สุดก็คือตอนนี้เนี่ยโจทย์ใหญ่ ของพรรคที่จะ ก่อตั้งรัฐบาลผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ การที่ต้องสร้างความแข็งแรงแบบถาวรนะฮะ คือผมเชื่อว่า จากนี้ไปมันจะต้องมีอะไรอีกเยอะฮะคุณปุ๊คุณตะ เพราะว่า มันยังไม่จบอ่ะมันยังไม่ได้ประกาศอะไรเป็นเรื่องเป็นทางการแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย คดีความที่มีการไปร้องอยู่ตั้ง10กว่าคดี นะครับคุณพิธาก็โดนไปรู้สึกจะ7หรือ10คดีไม่ได้10เรื่องนะครับแต่แน่นอนคือ ทางก้าวไกลเองเขาก็รู้อยู่แต่แรกแล้วและผมเชื่อว่า หลายๆพรรคที่โดดเด่นเขาก็ต้องนั่นเหมือนกันแต่ดีฮะผมคิดว่าถ้ามองในแง่ของการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ให้กับประชาชนได้เห็นถึงความถูกต้องโปร่งใสเนี่ยมันก็ต้องยอมรับการตรวจสอบของไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามหรือของ ประชาชนก็ดีนะครับก็คงต้องทำครับ
ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้ที่ผมเคยเล่านะพี่ใหญ่ว่าผมอยู่ในโลกหลายประเทศ จริงๆอะนะแล้วผมก็เห็น มันเป็นเทรนด์จริงๆมันเป็นเรื่องของโลกกำลัง เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วด้วยนะครับเปลี่ยนแปลงช้าๆไม่ทันแล้วนะครับ ก็คือจริงๆที่อินโดนีเซียเนี่ยโจโกวีเป็นคนหนึ่งที่เมื่อประมาณ7ปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นลักษณะนี้เหมือนกัน คือจะต้องมาอยู่ในประเทศอินโดนีเซียจะเข้าใจว่าประเทศนี้จริงๆแล้วปกครองด้วยทหารคือแบบเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคือว่าเผด็จการทหาร จนกระทั่งมาถึงมีการเลือกตั้งก็ยังเป็นทหารอยู่ แต่พอมีโจโควีขึ้นมาจุดความหวังเนี่ยก็เปลี่ยนนะครับหรือแม้แต่ผมเชื่อนะพี่ใหญ่คอยดูผมคิดว่า ทางยุโรปต่อไปเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นมาครองอะไรทั้งหลายเนี่ยต่อไปเนี่ยการเลือกตั้งก็จะเป็นคนที่มีความคิดใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ อเมริกาเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่อเมริกาเนี่ยถ้ายังเอาลุงไบเดนกับลุงทรัมป์มาเนี่ยก็คงไม่มีทางเลือกแต่ผมคิดว่าอเมริกาคราวหน้านะผมฟันธงส่วนตัวนะวันนี้ผมคิดว่าริพับลิกันชนะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟฟ้าต้นไหนก็ตามนะครับคือโลกมันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะครับ ความคิดของโลกเนี่ยที่ผมตกใจอย่างนึงพี่ใหญ่อันนี้ผมเล่าให้ฟังในฐานะส่วนตัวนะเพราะผมทำงานเทคโนโลยีอินโนเวชันนะฮะ คือลักษณะนี้มันเป็นลักษณะอันหนึ่งของแม้แต่การเมืองของประเทศไทยเนี่ยเห็นชัดเลยว่าความคิดของคนรุ่นใหม่เนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว เทคโนโลยีหลายๆอย่างความคิดหลายๆอย่างเนี่ยมันจะเร็ว จนคนตามไม่ทันนะครับผมยังยืนยันนะครับแล้วก็ไม่ว่าคุณพิธาหรือว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะได้เป็นรัฐบาลจริงหรือเปล่าแต่ผมเห็นเลยว่าสังคมไทยกับตัวเลขออกมาเนี่ยพี่ใหญ่ ว่าพลัง ของสื่อของการหาเสียงหรือแม้แต่ เห็นไหมฮะว่าการหาเสียงวันสุดท้ายเนี่ยก้าวไกลใช้วิธียืนโพเดียมตรงกลางไม่ได้ยืนเวทีใหญ่แบบเดิมนะฮะ ก้าวไกล ในวิธีการหาเสียงเนี่ยจะใช้ยิงแอดยิงสื่อ เข้าไปถึงหมู่บ้านนะครับซึ่งมันไม่ใช่ระบบหัวคะแนนแบบเดิมนะครับอันนี้เป็นสายลมในการเปลี่ยนแปลงของโลกจริงครับพี่ใหญ่
สวัสดีครับคุณหนึ่ง คุณหนึ่งยังง่วงนอนอยู่หรือเปล่าเมื่อคืนสงสัยดูบอลแน่ๆเลย เมื่อคืนพอผลออกมา ชัดเจนแล้วผมก็ดูบอลเลยครับ